สวัสดีครับ ผม EraGon นะครับ วันนี้จะมารีวิว ID ที่ 179 นะครับ ID สีดาวน้ำตาลนะครับ มาดูสถิตินะครับสถิติอัตราการชนะ 44,000 ครับ แพ้ 64,000 victory rate 40% kill rate 1.9 ครับ mission 10,000 นะครับ อัตราความแม่น 3%อัตราการยิง55%ครับ headshot อยู่ที่ 26,000 EP ที่ 65 62ล้าน4แสนนะครับ SP เหลือ 61,000 นะครับ ไอเทมตัวละครนะครับ จะเหลืออาคุมาเฟกนะครับ 35 วันครับ แล้วก็จะมีถุงมือซันต้าครับ 314 วัน หมวกซันต้านะครับ 314 วันครับ แล้วก็เขาซันต้า 316 วันนะครับอาคุมาดูมอีก3 35 วันนะครับ ไอเทมนะครับ มีป้องกันทีมนะครับ 67 วันครับ เปลี่ยนอาวุธเร็ว 20 วันครับ ก็จะมี special package นะครับ ข้างในจะมี EXP คูณ2 Double Up VIP Room เก็บอาวุธอะไรประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนปืนเร็วอย่างละ 30 วันนะครับ แล้วก็จะมี speed package ครับแบบ 30 วัน 1 แพ็ค EXP package แบบ 1 7 วันครับ 1 แพ็ค เซตเสือครับแบบ 30 วัน 1 แพ็คนะครับ แล้วก็เซตสงกรานต์แบบ 7 วัน 1 แพ็ค แล้วก็แบบ 30 วันอีก 1 แพ็คนะครับ แล้วก็เซตแพะนะครับแบบ 7 วันนะครับ 7 แพ็คนะครับ ส่วนปืนนะครับนับแล้วนะครับมีประมาณ 120 กว่ากระบอกเลยนะครับนี่ครับมีสไนเงินครับบวก 10A นะครับเป็นธาตุหิมะนะครับ แล้วก็เป็น AK ไม้ครับบวก 10S นะครับเป็นไฟฟ้านะครับธาตุไฟฟ้านะครับบวกระดับ S นะครับปืนจากกิจกรรมออนไลน์มีเยอะนะครับ แล้วก็มีปืนจากขายตู้มีเยอะพอสมควรนะครับรถ M4 ถาวรก็มีนะครับไซบอก M4 ถาวรนะครับปืนจากกิจกรรมออนไลน์มีเยอะนะครับ แล้วก็มี AK ไม้ครับใช้ยอดเติม 5,000 บาทนะครับ200 point แรกนะปืนประจำยศมีครบนะครับ Predator PSG นะครับปืนประดับ4ดาวนะครับปืนจากกิจกรรม 8 ปีมีครบนะครับ มี ARC A3 แล้วก็ AWP นะครับ O Scale M4 ก็มีครับ Predator M4 นะครับ AK เงินครับใช้ยอดเติม4,000 บาท 160 point แรกก็มีนะครับตระกูลโปก็มีครบนะครับ Cutie M4 บวก10 ก็มีครับครับมี M4 เงินนะครับบวก 10B นะครับเป็นธาตุหิมะนะครับปืนจากกิจกรรม 7 ปีมีแค่มีครบเลยนะครับ มี AK แล้วก็ M200 มีครบนะครับครับก็สำหรับใครที่สนใจ ID นี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook EraGon One Piece นะครับ หรือว่าติดตามผลงานได้ที่กลุ่ม SF โมมันหานะครับสำหรับใครที่ดูผ่าน YouTube นะครับ ก็สามารถแอดเว็บลิงก์มาสอบถามได้นะครับของ Facebook นะครับ ทิ้งไว้ให้ด้านใต้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีเบอร์โทรแล้วก็ ID Line นะครับ สามารถแอดมาสอบถามกันได้นะครับสำหรับการรีวิวก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ